สวัสดีชาว Pokemon Unite ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fizzooo ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปเริ่มเล่นเกมนั้น เราต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบในเกมที่เราจะเล่นกันก่อนนะครับ เพื่อเป็นองค์ประกอบความรู้เสริม IQ ของเรา และในวันนี้ผมก็ได้ทำการสรุปเกี่ยวกับการเล่นเกม Pokemon Unite ให้ทุกคนได้รับชมและรับฟังกันแล้วครับ ด้วยเป็นข้อมูลแบบละเอียดนะครับ ที่ไม่ละเอียดแต่ก็ละเอียดนะครับ ถ้าใครงงนะครับก็ไม่แปลกครับขนาดคนพูดนะครับยังงงเลย <laughs> ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าใครดูจบแล้วก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ Let's go สิ่งที่จะต้องรู้ก่อนจะไปเล่นกันนะครับ คือเกมนี้นะครับไม่มีไอเทม และเวลาเล่นนะครับจะมีเวลาให้ 10 นาทีต่อแมตช์นะครับเนาะแผนที่ทั้งหมดนะครับจะมี 2 เลน การเอาชนะทีมตรงข้ามนั้นไม่ใช่การทำลายป้อมนะครับ แต่จะเป็นการแข่งขันการทำคะแนนนะครับเนาะซึ่งไอ้คะแนนที่ว่านี้นะครับจะไม่แสดงให้เห็นตอนที่เรากำลังเล่นอยู่นะ แต่นะครับจะไปแสดงตอนเมื่อเราจบเกมนะ โอเคครับ เราพอรู้พื้นฐานกันแล้วเนาะงั้นเราไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันเลยครับ 1. การเรียกตัวและตำแหน่งของโปเกมอน การเล่นเกม Pokemon Unite นั้นจะมีโปเกมอนแต่ละตำแหน่งอยู่ ซึ่งก็เหมือนเกม MoBa ทั่วๆไปเลยครับ โดยในเกม Pokemon Unite นั้นก็จะมีแต่ละตำแหน่งดังนี้ครับ มาเริ่มกันที่ตำแหน่งแรกกันเลยกีเซนเดอร์ถ้าจะให้เรียกแบบทั่วๆไปเลยนะครับ มันก็คือสายแทงครับ ถ้าจะให้เรียกง่ายๆนะครับ มันก็คือตัวรับตีนคู่ต่อสู้นั่นแหละครับ <laughs> โดยจะเป็นตัวที่มีพลังป้องกันเยอะมาก ก็อย่างว่านั่นแหละครับ เพราะเขาคือสายแทงอะเนาะ ตำแหน่งที่ 2 คือ Attacker ถ้าจะให้พูดอย่างง่ายๆนะครับ มันก็คือสายที่ทำ damage หลักให้ทีมนะครับเนาะ ซึ่งมันจะแตกย่อยไปอีก 2 แบบนะครับ โดยสายแรกนะครับจะแบ่งเป็นสาย mage นะครับเนาะ โดยนะครับจะเป็นตัวที่ใช้ skill ตอด combo เป็นชุด สร้างความเสียหายเวทอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกสายนั้นก็คือสาย auto attack ครับ ซึ่งนะครับสาย auto attack นี้จะเป็นสายโจมตีระยะไกลเนาะโดยข้อเสียเปรียบของสายนี้นะครับ คือมีพลังชีวิตที่น้อยนะครับ เพราะจะเป็นตำแหน่งที่คอยทำ damage ให้ทีมครับ ก็เลยแบบต้องเลือดน้อยๆหน่อยนะ เพื่อไม่ให้มันโกงจนเกินไปนะครับเนาะประมาณนี้ละกัน ตำแหน่งที่ 3 คือ Speedster เป็นสายจำพวก assassin นะครับเนาะ โดยจะเป็นสายที่สร้างความเสียหายได้รุนแรง และมีความคล่องตัวสูง หนีเก่ง ตำแหน่งที่4 All-rounder ถ้าจะให้เรียกทั่วๆไปนะครับ มันก็คือสาย fighter ซึ่งสายนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นสายที่ชวนตีชวนต่อยเลยก็ว่าได้นะครับเนาะสโลแกนของเขานะครับคือหิวข้าวก็แดกตีนนะครับ หิวตีนก็แดกข้าวนะครับประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งที่ 5 นะครับตำแหน่งสุดท้ายนะครับเนาะเป็นตำแหน่ง support นะครับ ซึ่งจะเป็นสายที่คอยสนับสนุนทีมนะครับ เพิ่มโล่เพิ่ม buff ต่างๆ ให้กับทีม เป็นสายพวกสนับสนุนนะครับเนาะซึ่งสายนี้นะครับเป็นสายที่โอ้โห คนดี ชอบช่วยเหลือทีมนะครับเนาะ 2. skill เสริม ซึ่ง skill เสริมนะครับผมขอเรียกมันว่า spell แล้วกันนะ ซึ่งไอ้ spell นี้นะครับจะสามารถกดใช้ได้ทันที แต่นะครับมันจะมี cooldown อยู่ เช่นนะครับพวก heal พวก blink หลบ skill พวกเสริม damage ให้ตัวเองนะครับเป็นต้นเนาะ โดยจะต้องเรียกหน้าตัวเรียกโปเกมอนก่อนนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใช้ให้ตรงตัวกับโปเกมอนที่เราเล่นเนาะ เพื่อที่จะทำให้เรานะครับเนาะพลิกโอกาสนะครับให้เป็นวิกฤตได้
แช่
3. item ฮันแน่ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า ไหนบอกว่าเกมนี้ไม่มี item นี่มั่วแล้วช่องนี้อ่ะ ใจเย็นๆครับทุกคนใจเย็น โอ้โห <laughs> ซึ่งนะครับ item นะครับในเกมนี้มันอ่านว่า item จริงๆนะ ซึ่ง item นี้นะครับไม่สามารถเรียกใส่เมื่ออยู่ในเกมได้เนาะ ถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับ มันก็คือ rune นั่นแหละครับ ที่เรานะครับจะต้องเรียกนอกเกมก่อน ซึ่งไอ้เจ้า item นี้นะครับ มันจะเพิ่มค่าสถานะต่างๆ ให้กับโปเกมอนที่เราเล่นนะครับเนาะ ซึ่งมันจะทำให้เก่งๆยิ่งขึ้นไปนะ ถือว่าเป็นของสำคัญเกี่ยวกับการเล่นเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับเนาะ 4. การฟาร์ม Master Ball ซึ่งอันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ แต่ผมนะครับขอเรียกว่า Master Ball ละกัน โดยไอ้เจ้า Master Ball นี่แหละครับ ที่จะเป็นส่วนสำคัญในการทำแต้ม ซึ่งเราจะต้องไปตีโปเกมอนที่ออกมาตามจุดต่างๆในแผนที่ก่อนเนาะ เพื่อที่จะเก็บ Master Ball นะครับเอาไปดังป้อม เดี๋ยวส่วนของป้อมนะครับผมขอพูดไว้อันต่อไปแล้วกันนะครับ โดยเจ้า Master Ball นี้นะครับสามารถเก็บได้สูงสุด 50 ลูก ผมขอบอกก่อนนะครับว่ามันไม่จำเป็นจะต้องฟาร์มกับโปเกมอนที่ออกมาตามจุดต่างๆเท่านั้นนะครับ มันยังสามารถเก็บจากคิวโปเกมอนทีมศัตรูที่หยิบมาเล่น ซึ่งเมื่อเราสังหารโปเกมอนของทีมศัตรูได้แล้วนะครับเนาะ ทีมศัตรูนะครับจะเสีย Monster Ball ไปส่วนหนึ่งนะ อันนี้นะครับเป็นการขัดแต้มคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดีเลย ยังไม่หมดนะครับ เมื่อเราสังหารแล้วนะครับ เราก็จะเห็นลูกกลมๆที่ตกอยู่ตามพื้นนะครับเนาะ ซึ่งนะครับไอ้ลูกเล็กนะครับจะมีอยู่1 Master Ball นะครับเนาะ ส่วนไอ้ลูกกลมๆลูกใหญ่นะครับจะมี5 Master Ball นะครับ ตามนี้เลยนะครับ5 ป้อม อันนี้แหละครับที่จะเป็นตัวนับคะแนนของเราว่าเราทำคะแนนไปได้เท่าไหร่แล้ว ซึ่งไอ้ป้อมนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดฝั่งละ 5 ป้อมนะครับเนาะ โดยนะครับจะมีเลนบน 2 เลนล่าง 2 และตรงหน้าบ่อเกิดอีก1นะครับเนาะ โดยแต่ละป้อมนะครับจะมี limit ในการทำแต้มอยู่นะครับ ยกเว้นนะครับหน้าบ่อเกิด อันนี้นะครับใส่ได้ไม่ยั้งเลยนะครับ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าป้อมมันจะมี limit เท่าไหร่เนาะ มาที่ป้อมแรกกันเลยครับ ป้อมแรกหน้าสุดนะครับจะมี limit ในการทำแต้มอยู่ที่ 80 แต้ม ป้อมที่2นะครับป้อมกลางจะมี limit ในการทำแต้มอยู่ที่ 100 แต้ม ป้อมหน้าบ่อนะครับก็อย่างที่บอกเลยครับว่าจะใส่ได้ไม่ยั้งเลยนะครับเนาะและทุกคนนะครับอาจจะสงสัยว่า แล้วถ้าทำคะแนนกับป้อมครบแล้ว ป้อมจะเป็นยังไง ผมขอตอบเลยนะครับว่า หายครับ ใช่แล้วครับ หายไปเลย และป้อมนี้นะครับ มันไม่ใช่ป้อมที่แบบธรรมดานะครับ ซึ่งไอ้ป้อมนี้นะครับ มันจะให้โล่กับคุณนะ เมื่อนะครับเข้ามาในระยะป้อมที่กำหนดไว้พร้อมฮิวเล็กน้อยด้วยนะ และอีกอย่างนะครับที่ต้องรู้นะครับคือ อย่าเดินไปหลังป้อมศัตรูที่ยังไม่แตกหรือถูกทำลายนะครับ เพราะเมื่อคุณเดินเข้าไปหลังป้อมแล้ว คุณจะติดสถานะ slow นะ แบบ slow แบบเดินโอ้โห ชีวิตนี้คือเป็นหอยทากนะครับหอยทากเลยแหละโอ้โห ยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับ 6. การทำคะแนน โดยการทำคะแนนนี้นะครับ จะชาร์จทุกครั้งเมื่อทำการ dunk ป้อมนะครับเนาะซึ่งมันก็อยู่ที่ Master Ball ของเราที่เก็บไว้ในตัวนะ ถ้ามีน้อยนะครับ มันก็ชาร์จน้อยนะครับเนาะถ้ามันมีมากนะครับ มันก็จะชาร์จนานนะ แล้วยังไม่พอนะครับ การชาร์จนี้นะครับ จะสามารถขัดขวางได้ด้วยนะ เมื่อเรานะครับถูกโจมตีหรือโดน skill เนาะเพราะฉะนั้นแล้วให้ระวังด้วยนะครับ ถ้ามี Master Ball เยอะนะครับ มันก็เป็นดาบสามคมเนาะซึ่งนะครับมันทำคะแนนได้เยอะก็จริงนะ แต่มันจะเสียเวลาในการชาร์จมาก และเสี่ยงในการถูกขัดขวางได้อีกนะครับเนาะ 7. สกิลโปเกมอน โดยสกิลโปเกมอนนะครับจะมีทั้งหมด 3 สกิลทุกตัวเลยนะครับเนาะ โดยสกิลนี้นะครับจะสามารถอัปเกรดได้ ยกเว้นสกิล ultimate ช่องที่ 3 นะครับ โดยการอัพสกิลนี้นะครับจะเป็นสกิลทางเลือกให้เราเลือกใช้นะ ซึ่งการอัพสกิลนี้นะครับจะได้รับการอัปเกรดที่แตกต่างกันออกไปนะ ถ้าจะให้พูดง่ายๆนั้นก็คือโปเกมอนทุกตัวนะครับจะมีการอัพสกิลที่เลเวลแตกต่างกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งการเรียกสกิลนี้นะครับจะมีผลต่อเกมเป็นอย่างมาก ถ้าเรียกผิดนะครับจะไม่สามารถย้อนกลับไปอัปเกรดใหม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับบอกเลยนะครับว่าเราต้องเรียกดีๆเนาะ มาดูตรงที่ส่วน ultimate ของสกิลกันนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะทุกคน เพราะสกิล ultimate นี้นะครับเมื่อกดใช้ไปแล้วใช่ไหม จะไม่มี cooldown ให้ ทุกคนงงละสิ งงละสิ แต่นะครับจะเป็นการเก็บเปอร์เซ็นต์ให้ถึง 100 แทนนะ ถึงจะสามารถใช้ ultimate ได้ในครั้งต่อไปนะครับ จากที่ผมมีประสบการณ์ในการเล่นมานะครับ ผมว่ามันเก็บค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะ กว่าจะใช้ได้อีกทีนะครับ แต่มันมีข้อดีคือโคตร แรงเลยครับ โอ้โห เพราะแบบนี้เลยมั้ง ที่ไม่ทำให้มันมี cooldown เนาะ 8. การพัฒนาร่าง ออกอาวุธ ออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด อันนั้นมันดิจิมอน ไอ้ไฟแม่ ซึ่งการพัฒนาร่างนี้นะครับ บางตัวนะครับก็จะไม่สามารถพัฒนาร่างได้นะ ยกตัวอย่างเช่นปิกาจูโดยปิกาจูนั้นนะครับ จะมีร่างนี้ร่างเดียวนะครับ จนจบเกมเลยครับ จะไม่มีปิกจูหรือไลชูนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเนาะ และตัวที่สามารถพัฒนาร่างได้นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขเลเวลในการพัฒนาร่างที่แตกต่างกันออกไปนะ ซึ่งถ้าถามว่าตัวที่ไม่สามารถพัฒนาร่างได้นั้น จะเสียเปรียบกว่าไหม ผมขอตอบเลยนะครับว่าไม่มีส่วนได้เปรียบเสียเปรียบกันครับ สบายใจได้เลยนะ แต่ถ้ามาดูโดยรวมแล้วนะครับ ผมว่ามันก็เสียเปรียบอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือ ความเท่ครับทุกคน แค่นี้แหละครับ ครับทุกคน 9. buff โปเกมอน โดยการที่จะได้ buff โปเกมอนนี้นะครับจะต้องตีโปเกมอนป่านะซึ่งไอโปเกมอนป่านี้นะครับจะมีด้วยกัน3ระดับด้วยกันนะครับ buff จากโปเกมอนป่าธรรมดาโดยจะต้องตีลูปาป้าให้ตายนะครับโอเคตีให้ตายไปเลย โดยนะครับเราก็จะได้ buff บูมานะซึ่งนะครับผมขอเรียกมัน buff บูแล้วกันเนาะมันเรียกง่ายดีนะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะโอเคครับตามนี้แล้วกัน ซึ่งไอ้ buff บูที่ว่านี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยครับได้รับพลังโจมตีเวทมาครอบครองนะครับ เมื่อเราโจมตีบัฟฟอนตายเราก็จะได้รับ buff red นะครับเนาะซึ่งขอเรียก buff red แล้วกันนะครับซึ่งไอ้ buff red เนี่ยครับจะทำให้เราติด difficult ได้ครับ แล้วก็มีอีกอย่างนะครับทุกคนเมื่อเรานะครับถูกสังหารตอนที่เรามี buff ใช่ไหม ทีมตรงข้ามก็จะได้ buff เราไปนะครับ เหมือนเกม MOBA ทั่วไปเลยนะ ส่วนระดับต่อมานะครับเป็นระดับ mini boss ซึ่งจะอยู่ตรงล่างแผนที่และบนแผนที่ในเกมนะครับโดยเจ้าที่อยู่ตรงล่างแผนที่นั้นนะครับจะเป็นคาชินิกามิถ้าผมเรียกผิดขออภัยด้วยนะครับ โทษทีโดยนะครับเมื่อเราสังหารเราจะได้รับค่าประสบการณ์และแต้มทันทียังไม่พอนะครับเราจะได้รับเกราะป้องกันจำนวนหนึ่งมาอีกด้วย ส่วน mini boss ที่อยู่บนแผนที่นั้นคือเจ้าโปตอนนะครับซึ่งไอ้เจ้าโปตอนนี้นะครับเมื่อเราทำการสังหารเนาะเจ้าโปตอนนะครับจะกลายเป็นพวกของเรานะ และจะเดินไปยังป้อมที่อยู่ใกล้ๆเพื่อไปทำการสิงสถิตอยู่นะครับผมว่าต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียนแล้วล่ะครับจังหวะนี้โดยเมื่อสิงแล้วใช่ไหมครับเรานะครับจะได้รับแต้ม20คะแนนแถมนะครับยังลดการชาร์จในการทำคะแนนลงอีกนะ โดยเจ้าโปตอนนี้นะครับจะสามารถฆ่าได้ก่อนที่มันนะครับจะเข้ามาสิงป้อมแล้วนะครับถ้าเจ้าโปตอนนะครับเดินอยู่และถูกโจมตีใช่ไหมกรณีที่ไม่ตายนะคะแนนที่เรานะครับจะได้รับนะครับมันก็จะลดลงตามไปด้วยนะตามเลือดของมันเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องตีให้มันตายก่อนที่มันจะสิงป้อมของเรานะครับ มาระดับต่อไปกันเลยครับโดยเจ้าบอสใหญ่นี่นะครับจะโผล่ออกมาในช่วง2นาทีสุดท้ายซึ่งในแผนที่นี้นะครับจะเป็นเจ้าทันเดอร์นะครับเนาะโปเกมอนในตำนานนะจะทำให้เรานะครับได้รับแต้ม และทีมของเรานะครับจะสามารถ dunk ป้อมแบบบุฟเฟ่ไปเลยนะครับนั้นก็คือ dunk แบบไม่ต้องชาร์จโอ้โห บอกเลยนะครับว่าโคตรดีนะครับ buff นี้นะแต่ก็มีอย่างเดียวนะครับที่อย่าหาทำนะครับนั้นก็คือไปตีเจ้าทันเดอร์คนเดียวนะโอ้โห บอกเลยนะครับว่ามันตีโคตรแรงเลยนะ ถ้าใครไม่อยากตายนะครับอย่าไปตีกับมันคนเดียวนะครับเพราะมันนะครับสามารถทำให้คุณนะครับติดข้างฝาได้ตายอย่างหมาได้เลยนะโอ้โห รุนแรงจริงๆนะ10 ช่วง2นาทีสุดท้าย โดยช่อง2นาทีสุดท้ายนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นช่วงที่เดือดจัดๆเลยครับ เพราะว่าแต้มที่คุณทำในช่วงนี้จะกลายเป็นคูณ 2 ทั้งหมดเลย และแผนที่ตรงกลางนะครับที่ต้นเกมนะครับได้ทำการปิดไว้นะครับเนาะมันก็จะเปิดออกนะครับ ซึ่งนะครับมันจะทำให้เราเดินไปดังป้อมหน้าบ่อได้ง่ายขึ้นนะ และยังมีนะครับเจ้าทันเดอร์โปเกมอนในตำนานนะครับเกิดมาเพื่อทั้ง2ทีมนะครับแย่งกัน เพราะถ้าใครนะครับได้เจ้าทันเดอร์ไปนั้นนะครับ บอกเลยนะครับว่า โอ้โห ทุกคนคิดดู ดังแบบไม่ต้องช้านะครับ บวกกับคะแนนคูณ 2 ทุกคน โอ้โห คุ้มไหมล่ะอย่างคุ้มนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้แบบคนที่เสียเปรียบกลับมาแบบทำคะแนนได้รัวๆตีตื้นขึ้นมาได้เลยนะครับ โอ้โห บอกเลยนะ ว่าโคตรคุ้มนะครับเนาะ โอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจในการเล่นเกม Pokemon Unite เพิ่มขึ้นนะครับเนาะ และถ้าผมผิดพลาดอะไรไปนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงถ้าใครได้เข้าไปเล่นเกมแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเล่นเนอะ สำหรับการเล่นเกม Pokemon Unite นะครับที่ผมได้บอกไปนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์อันสูงสุดให้กับทุกคนด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ และถ้ามีข่าวสารเกี่ยวกับ Pokemon Unite อีกนะครับ ผมก็จะมาทำให้ทุกคนได้รู้กันนะครับเนาะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับ ชาว Pokemon Unite ยูฮู